ทุกคนอยากรู้ที่มาที่ไปของโปสเตอร์ไหมคะ ที่มาที่ไปของโปสเตอร์หนูนะคะ อย่างแรกเลย หนูอยากให้มันสวยค่ะ <laughs> คือไม่ใช่ว่าสวยแต่ว่าเหมือนสองปีที่ผ่านมาหนูทำเป็นแนวแบบว่าความหมายทั้งสองปีเลยค่ะ ที่ที่อย่างปีแรกที่เป็นเด็กสองคนใช่ไหมคะ ก็คือสื่อความหมายว่าตั้งแต่เราเข้าวงมาอีกคนนึงกับอีกคนนึงเป็นเราอีกคนนึงตอนที่เป็น center ใช่ไหมคะ ใส่ชุดคิมิวะอะไรเงี้ย อันนั้นก็คือเป็นความหมายหนึ่ง ส่วนอีกปีหนึ่งนะคะ ก็เป็น เป็นใส่ชุดแบบว่าใส่ชุดน่ารักน่ารัก เออสื่อว่าเออเราก็อยู่ใน บี เอ็น เค นี่แหละ แต่ว่าก็ใส่ชุดน่ารักเหมือนแนวแบบว่าชุดเซมแต่ไม่ใช่ชุดเซมนะคะ แต่ก็แต่งตัวน่ารักขึ้นเป็นเหมือนองค์หญิงน้อยๆเลย <laughs> แล้วก็เหมือนเป็นกระจกบานหนึ่งว่าแบบอยากจะออกจากแบบว่า comfort zone ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าหนูเป็นคนขี้กลัวใช่ไหมคะ เออ นั่นแหละ ก็เป็นความหมายดีๆ แต่ว่าปีเนี้ยเป็นปีสุดท้ายแล้วด้วย แล้วก็รู้สึกว่าโตขึ้นเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็อยากให้ปีเนี้ยมันเป็นแนวสื่อประมาณว่าเราโตขึ้นแล้วนะ แล้วก็โตมาพร้อมๆกับทุกคนอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเน้นว่าอ่ะสองปีเป็นปีที่เน้นความหมายมาเยอะแล้ว ปีนี้ก็รู้สึกว่าอยากให้เป็นโปสเตอร์ที่เน้นเก็บมากกว่า <laughs> ด้วยความปีสุดท้ายเนาะ ก็เน้นเก็บ เน้น เน้นเป็นที่ระลึก แล้วก็อยากให้มันสวยค่ะ ก็เลยได้คอนเซปต์นั้นมา แล้วก็ความให้อยากให้มันโตขึ้นด้วย ก็เลยชุดก็จะมีความโตกว่าสองนะสอง สองปีที่แล้วอย่างชัดเจนค่ะ แล้วก็อยากให้มันอย่างน้อยมันก็ยังควรมีความหมายด้วยนิดนึงค่ะ ก็เลยคิดคำขึ้นมาสามคำ อันนั้นน่ะหนูคิดเองเลยนะทุกคน <laughs> คิดแบบว่าอยากเล่นคำ ตอนแรกอะค่ะ ดราฟแรกเลย คือ ดราฟแรกเลยคือเป็นประโยคยาวๆ เป็นประโยคขอบคุณค่ะ แต่ว่าเปลี่ยนใจเอาไปใส่ในภาพขอบคุณข้างหลังแทนค่ะ ก็เดี๋ยวตอนที่ทุกคนโหวตทุกคนก็จะได้เห็นภาพขอบคุณใช่ไหมคะ มันก็จะมีประโยคนั้น ความจริงประโยคนั้นอ่ะ จะอยู่ในโปสเตอร์ตอนแรก แต่ว่าเปลี่ยนใจว่าเอาประโยคยาวๆนั้นออก แล้วก็ใส่เป็นประโยคสั้นๆที่หนู เอาจริงหนูคิดได้ตอนที่นั่งรถอยู่ค่ะ นั่งรถไปทำงาน แล้วก็เฮ้ยมันได้แล้วก็รู้สึกว่ามันเล่นคำดี มันแบบว่าโกแบบว่าออกเสียงคล้ายๆกันแต่คนละความหมาย แล้วก็เป็นความหมายที่แบบสื่อถึงเราได้ทั้งสามอันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย ใช้สามคำนั้นแทนประโยคยาวๆค่ะ แต่พี่เขาก็แต่งออกมาให้แบบว่า สวยมาก <laughs> คือเอาแบบว่าสวยแบบเกินตัวจริงไปมากๆเลย <laughs> แต่ว่าตอนแรกออกมาแบบว่าสวยกว่านี้ค่ะทุกคน <laughs> แบบขาวแบบว่าขาวผ่องมากเลยค่ะ ดาฟแรกที่เขาส่งมาให้ตรวจอะแต่หนูบอกพี่คะ ตอนแรกหนูพิมพ์คำนี้ไปก่อน เฮ้ย ทำไมมันสวยจังอะ <laughs> แล้วพี่เขาบอกว่า เอาอีกแล้ว เป็นแบบนี้อีกแล้ว ก็คือแบบชมตัวเองอีกแล้ว อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แล้วเขาบอกสวยก็ดีแล้ว หนูก็แบบว่า แต่มันดู มันดูสวยเกินไปค่ะ สวยที่ดูไม่ใช่หนูแบบ เพราะว่ามันขาวมากเลยทุกคน มันขาวแบบ คือขาวแบบสวยอะแม่ แม่ดูดาฟแรก หนูเอาให้แม่ดูใช่ไหมคะ ดาฟแรก แม่ก็บอกว่า เอ้ยสวย แม่ชอบดาฟแรกมากกว่าอันที่ปล่อยไปค่ะ แต่หนูบอกว่ามันดูแบบ มันดูเกินไปนิดนึง ก็เลยให้เขาลด ให้เขาปรับลง ปรับลงมาเยอะประมาณหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็ได้เป็นแบบที่ปล่อยออกไปค่ะ แต่ว่าก็พอใจนะ ก็รู้สึกว่าเออสวยดี อาจจะ อาจจะตัวจริงไม่สวยเท่า แต่ว่าก็นั่นแหละให้เก็บไง เพราะว่ามันจะมีแค่ภาพนั้นภาพเดียวที่รู้สึกว่าสวยมาก เพราะฉะนั้นทุกคนต้องมีเก็บเอาไว้นะคะ เพราะมันจะไม่ได้เห็นภาพนี้อีก <laughs> แล้วก็ในวิดีโอใช่ไหมคะ มันมีรอบพรีเมียร์ด้วยค่ะ แต่หนูอ่ะ หนูเข้าไปดูแรกๆด้วยค่ะ แต่ว่าพอใกล้จะถึงตัวเองอ่ะ พอช่วงนิกกี้อ่ะ หนูก็กดออกแล้ว เพราะหนูเขิน <laughs> หนูไม่กล้าดูตัวเอง หนูก็เลยกดออกช่วงนิกกี้เลยค่ะ แล้วก็ไม่ได้ดูตัวเองด้วย แต่ว่าได้ดูคลิปตัวเองตอนที่ถ่ายเสร็จ ถ่ายเสร็จต่อ ถ่ายเสร็จปุ๊บเขาก็ หนูก็ขอดูย้อนหลังเลย เพราะหนูอ่ะ ถ่ายได้แค่ หนูถ่ายครั้งเดียวค่ะ ครั้งเดียวเอาเลย เพราะว่ามีเค้กแค่ก้อนเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยได้แค่เทคเดียว จบ แต่รู้สึกว่า เอ้ย เทคเดียวก็โอเคแล้ว เพราะว่าคลิป คลิปก็ความจริงมันดูไม่มีอะไรใช่ไหมคะ แต่ว่าที่มันมาเป็นคอนเซ็ปต์แบบนั้นอะ ก็ง่ายๆเหมือนกัน ก็รู้สึกว่าโตแล้วก็เลย อยากแบบว่า อยากพูดในสิ่งที่ พูดในสิ่งที่เราอยากขอ อะไรประมาณนี้ดีกว่า แต่ว่าก็ตอนแรกก็คิดว่าถ้าพูดตรงๆเลยแบบว่ามาเลยอะ กลัวมันจะแบบเป็นฟีลที่แบบกดดันไปกดดันทุกคนโดยไม่รู้ตัวหรือว่าเครียดหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนกดดันด้วย แต่ว่าก็อยากบอกเป้าหมายในสิ่งที่อยากได้ลงไปในนี้ด้วย ก็เลยมาเปิดมาด้วยการกินเค้ก <laughs> กินเค้กก่อนค่ะ ซึ่งไอ้กินเค้กนั้นน่ะ มันก็มาจากที่หนูอ่ะเคยบอกว่าที่ทุกคนจำได้ไหมคะ ที่ใน ในอะไรวะ ในเฟซอะที่ อ่า Official เขาเคยทำเป็นโพลสำรวจว่าคริสต์มาสนี้อยาก อยากขอพรอะไร แล้วหนูก็เขียนว่าอยากได้เค้กช็อกโกแลตที่มีอะไรครีมถั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม หนูก็เลยเอามาโยงกัน <laughs> ว่าแบบ เอ้ยได้กินแล้วนะเค้กช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ค่อยปิดท้ายด้วย ด้วยการแบบว่าเออพูด แต่ว่าสิ่งที่ตั้งใจลงไปอะไรอย่างงี้ค่ะ มันเลยมันอาจจะดูไม่มีอะไรแต่ว่าก็รู้สึกว่าในคลิปวิดีโอนั้นก็เป็นสิ่งที่อยากสื่อไปครบทุกอย่างแล้วค่ะ ปีนี้อยากจะบอกว่า ทุกปีมา รู้สึกเครียดกับการอัดวิดีโอมากๆเลยค่ะ คือด้วยความว่า เขินอะมันนั่งคนเดียวแล้วมันก็พูดใช่ไหมคะ แล้วเราก็ไม่รู้จะพูดอะไร แล้วก็ มันก็มีความคิดมากเยอะมากๆ แต่เอาตรงๆปีนี้หนูรู้สึกว่า หนูคิดวิดีโอนี้ได้ ได้แบบว่าก็ไม่เร็วแต่รู้สึกชอบแล้วนะคะ แล้วก็ถ่ายแค่เทคเดียว แล้วก็ไม่แบบว่าเขาเรียกอะไรอะ ไม่เครียด ไม่เครียดเท่าปีก่อนๆ ไม่ใช่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับ อะไร ไม่ได้เกี่ยวกับว่าอันดับหรืออะไรนะคะ แต่หมายถึงว่า ด้วยความมันเป็นเทคเดียวด้วยแหละมั้ง มันเลยคิดเยอะไม่ได้อะ มันก็เลยไหลไป แล้วเหมือนหนูคิดมาอยู่แล้วว่าหนูจะพูดอะไรแค่ไหน พูดช่วงไหน แล้วก็กินเค้กถึงช่วงไหน อะไรอย่างเงี้ย มันก็เหมือนวางแผนมาหมดแล้ว เพราะฉะนั้นถ่ายคลิปบรรยากาศรอบนี้ของหนูเป็นเร็วมากเลยค่ะ แล้วก็ ผ่านไปไวมาก แล้วหนูก็ตอนแรกหนูอะถามว่าคลิปนี้มันได้กี่นาทีเหรอคะ ปกติที่เขาลงคลิปกัน เขาบอกประมาณหนึ่งนาทีครึ่งอะไรประมาณนี้ใช่ไหม แล้วหนูอะไม่มีตัวจับเวลา หนูก็เลยถาม ถามเขาว่า เอ้ยบอกพี่เขาว่าถ้าหนูกินเค้กไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วิแล้วอะ ให้พี่ช่วยยกมือบอกหน่อยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เขาก็ช่วยแบบยกมือบอกพอกินอยู่ใช่ไหมคะทุกคน ที่สำคัญเลยคือหนูว่าฝากแม่ซื้อเค้กชิ้นนี้ให้ค่ะ ดอกไม้หนูก็ฝากแม่ซื้อค่ะ เพราะว่าหนูจำได้ว่า มันถ่ายหลังจาก หนูว่าถ่ายหลังจากขึ้น theater ก็คือ theater วันอาทิตย์ใช่ไหมคะ แล้ววันรุ่งขึ้นหนูไปถ่าย คลิปนี้ แม่มารอรับก็เลยเออฝากแม่ซื้อ แล้วมันอร่อยมาก อร่อยจริงๆแล้วหนูเพิ่งไม่เคยกินเลย หนูเพิ่งเคยกินตอนที่ถ่ายวิดีโอแหละ พอกินแล้วรู้สึก คิดในใจนะคะ อร่อยมากเลย <laughs> ไม่อยากหยุดกินเลย อยากกินเรื่อยๆอ่ะ แล้วพี่เขาก็ยกมือว่าแบบถึงเวลาแล้ว แต่ในใจคือยังอยากกินต่ออยู่เลยอ่ะ แล้วก็ ก็ต้องรีบเคี้ยวให้เสร็จนะคะ นั่นแหละ